สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดี จะมากินขนมอะไรแปลกๆอร่อยๆมาชมกันได้เลยครับ วันนี้ผมก็เอานะครับ หุ่นรถแข่งรวมร่างนะครับผม ซึ่งครั้งก่อนก็รีวิวพวกหุ่นสัตว์เหล็กตัวเล็กๆนะครับกล่อง5 บาท 10 บาทนะครับ รวมร่างได้นะครับ ครั้งนี้มาดู รถแข่งรวมร่างกันบ้างนะครับผมมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ รถแข่งรวมร่างนะครับ ด้านบนก็จะเขียนว่า Bottle Robot นะครับ Bottle Robot นะครับ หุ่นยนต์ยอดนักรบนะหุ่นยนต์ยอดนักรบนะฮะก็จะมี2แบบนะครับ ก็ไปซื้อจากร้านเซเว่นมานะครับผม แต่ว่าตอนนี้ไม่มีขายนะครับสองตัวนี้ผมซื้อเมื่อเกือบ10 กว่าปีที่แล้วเกือบ20 ปีแล้วนะครับผมนะฮะก็เก็บไว้นะครับ ก็สามารถเล่นได้อย่างดีอยู่นะครับเขาจะมี2แบบนะครับ ก็เป็น รถแข่ง3คันรวมร่างได้กับยานอวกาศนะครับ ยานรบนะครับ ก็รวมร่างได้นะตัวนี้เดี๋ยวครั้งหน้าผมก็จะเอามาให้ชมนะครับผมครั้งนี้ขอรีวิวให้ชมตัวรถแข่งรวมร่างก่อนนะครับผมนะจากเซเว่นเลยนะครับ ดูด้านหลังปกนะครับผมด้านหลังเขาก็จะเป็นการรวมร่างนะครับ3ตัวเนี้ยรวมร่างนะครับ ซึ่งก็ดูแล้วก็ไม่ยากนะครับ มีปุ๊บดัดแค่ 2-3 ขั้นตอนเนี่ยนะครับปุ๊บก็มารวมร่างกันกลายเป็นหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ยอดนักรบนะครับ หรือ Bottle Robot นั่นเองนะครับผมของ 7- ELEVEN นะครับผม ซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับ10 กว่าปีนะครับก็ยังเล่นได้นะครับผม มาดูกันนะครับ แต่ละตัวนะครับเขาจะเล่นแบบไหนยังไงครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ นี่แน่นอนนะครับ ก็จะล้อเขาก็หมุนวิ่งได้ปกตินะครับผมเนี่ยฮะล้อเขาก็หมุนทั่วไปนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังแน่นอนครับนี่ ด้านล่างนะครับก็เป็น โลโก้นะครับโลโก้ของ 7- ELEVEN นะครับ เพราะว่า 7- ELEVEN เนี่ยเขาสั่งผลิตทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาขายเป็นของ 7- ELEVEN เลยนะครับผมนี่ฮะนะปั๊มตา Made in China นะครับโลโก้ 7- ELEVEN นะครับผมนี่ ด้านบนด้านหน้าด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับผม ที่พิเศษก็คือหุ่นรุ่นนี้เขาจะมีสปริงนะสปริงก็แปลกดีนะครับเนี่ยเป็นสปริงติดอยู่ด้วยนะครับ มีสปริงนะครับผม มาดูตัวที่2นะครับ ตัวที่2นี่เขาจะมีอาวุธมาให้เป็นรถคล้ายๆ3ล้อรถแข่ง3ล้อนะครับ ก็วิ่งได้แล่นได้นะฮะเนี่ยสบายมากนะครับผม เป็น3ล้อที่สำคัญนี่ฮะ โลโก้ 7-Eleven เดี๋ยวนี้หายากนะครับคือว่าของเล่นที่เป็นของ 7-Eleven นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของบริษัทต่างๆมาฝากขายนะครับอันนี้เซเว่นผลิตเองเลยนะครับก็จะมีอาวุธมาให้1ชิ้นนี่ฮะ ครับสวยดีนะครับผม ต่อไปก็มาเป็น ดูตัวที่3นะครับเป็นรถ4ล้อนะครับผม รถแข่ง4ล้อนะครับวิ่งได้เหมือนกันนะครับก็มีสปริง ด้านข้างนะครับ นะ ด้านหลังก็เป็น โลโก้เซเว่น Made in China โลโก้เซเว่นนี่มีทุกตัวเลยนะครับผมนะฮะมีทุกตัวเลย ของดีมากนะครับผมโครเมียมสีสวยวิ่งได้ฮะ อาวุธของเขาก็คล้ายๆแบบบาซูก้าอย่างเงี้ยฮะเป็นปืนอย่างเงี้ยนะฮะ มาดูวิธี การรวมร่างดีกว่านะครับผมเริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับก็คงจะเป็นขานะฮะอันนี้เป็นขานะครับผม วิธีการแปลงร่างก็ไม่ยากรวมร่างนะครับก็แกะขาออกนะครับแล้วสไลด์ข้างบนให้สุดปุ๊บให้สุดเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ยืนได้แล้วนะครับต่อไปตัวที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนลำตัวแล้วก็หัวนะครับผมนะฮะ ก็พับตรงนี้ไปปุ๊บหน่อยนึงนะครับแล้วก็ยืดตรงนี้ส่วนบนจะเป็นหัวเอาหัวออก นี่ฮะดันให้สุดเลยครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาโอ้โหหล่อเท่มากนะครับหุ่นยนต์ยอดนักรบนะครับหุ่นยนต์ยอดนักรบนะครับผมสองส่วนแล้วนะครับต่อไปมาดูส่วนที่3นะครับผมอันนี้เป็นแขนนะครับตรงนี้เป็นสปริงนะครับแขนก็ไม่ยากนะครับยืดแขนออกเลยครับปึ๊บ ก็ได้แขนนะครับแขนนี้ดัดได้นะครับดัดได้หมุนได้รอบเลยนะครับผมเนี่ย หมุนได้รอบเลยนะครับ อันนี้ก็หมุนได้รอบนะฮะ ที่สำคัญก็มือนะครับมือตรงนี้เขาจะมีสไลด์ไปแป๊บ เนี่ยเลื่อนมาก็กลายเป็นมือแล้วครับเห็นไหมฮะกลายเป็นมือแล้วนะฮะนี่เหมือนกันครับ สไลด์ตรงนี้นะครับ ดันออกมานี่ครับปึ๊บก็กลายเป็นมือแล้วครับผมแล้วก็หมุนได้หมดนะฮะ นี่แขนก็จะงอได้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันติดสปริง นะครับผมนี่งอได้นี่งอได้นะครับนี่ปึ๊บนี่งอได้นะครับ งอได้ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ สามตัวแล้วนะครับตอนนี้ มารวมร่างกันครับการรวมร่างง่ายมากเลยครับเขาจะใช้เชื่อมต่อตรงรูๆนะครับเสียบเข้าไปกับแกนตรงข้างหลัง เนี่ยตรงแกนตรงนี้ฮะ เนี่ยเป็นเดือยนะครับแล้วเสียบเข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปเลย เนี่ยฮะเสียบเข้าไปเลย เสียบไปแบบเนี้ย กลางขาให้สุดก่อนนะครับเอานี้ขึ้นก่อนนะครับถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวมันจะติดนะครับ นี่ เสียบไปก็เสร็จแล้วครับแค่นี้เอง นี่ฮะ เดือยก็จะโผล่มาตรงนี้เห็นไหมครับ ต่อไปตัวที่นี้นะครับตัวนั้นนะครับสอดเข้าไปเลยครับสอดเข้าไป แบบเนี้ย สอดเข้าไปแล้วครับล้อเขาจะติดนิดนึงนะครับผม ติดนิดนึง ต้องขยับ เนี่ยสอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็กดล็อกตรงนี้เลยครับเนี่ยตรงนี้มันก็ตรงรูแล้วก็กดเข้าไปแป๊บ เนี่ยก็ ติดแล้วฮะเดือยก็จะสุด เนี่ยตรงนี้เดือยนะฮะ เนี่ยเดือยก็จะสุดละ นี่ครับเดือยฮะตรงนี้เดือย กดปุ๊บก็จะแน่นแล้วครับแค่นี้เอง เห็นไหมฮะเล่นง่ายแปลงร่างง่ายมากเลยนะครับ ฮะ เดี๋ยวก็จะให้ดูตัวเต็มๆกันดีกว่านะครับให้ดูตัวเต็มๆกันดีกว่านะครับ มาดูรอบๆตัวกันนะครับผม ครับรอบๆตัวนะครับประกอบรวมร่างกันหุ่นยนต์ยอดนักรบรถแข่งรวมร่างนะครับผมซึ่งก็จะหาดูยากมากนะครับผมในยุคนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นของเก่าเก็บนะครับของ 7- ELEVEN นะครับดังนั้นใครชอบของเล่นอะไรแบบไหนในเซเว่นหรือในที่เราชอบนะครับก็ควรซื้อสะสมเก็บไว้นะครับผมเพราะว่านานๆแล้วก็จะหายากขึ้นยากขึ้นทุกๆวันนะครับผม นะวันเวลาไม่ย้อนกลับนะครับซื้อเก็บสะสมเอาไว้นะครับก็ได้เล่นได้ชมกันตลอดไปนะครับผมเนี่ยวันนี้ผมก็หาหุ่นแปลกๆนะครับหาดูรีวิวยากๆเอามาให้ชมนะครับ นี่ไงครับรวมร่างได้สวยงามมากนะครับวิธีรวมก็เล่นง่ายๆแบบเด็กๆนะครับนี่ฮะ อาวุธจัดเต็มมากเลยนะครับผมมีทั้ง ประทับบนไหล่นะมือซ้ายมือขวาถือได้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเอา หุ่นยานรบมาให้ดูนะครับครั้งนี้ก็ขอ เรากินขนมกันดีกว่าครับผม <coughs> นะฮะนี่ตัวใหญ่ๆเต็มๆละนะฮะ ดูสวยๆนะครับผม วันนี้เป็นขนมอะไรแบบไหนเอ่ย ตึ้ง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  ไปเล่นของเซเว่นแล้วก็ต้องนี่นะครับผมเป็น <coughs> ทวินทอย Doraemon นะครับทวินทอยนะครับผม มิน เวลเดตแคนดี้ก็เป็น เม็ดอมนมนะครับผมนี่ผมไปซื้อมา20 บาทจากเซเว่น นะครับผม โอเคนะครับมีอย.แน่นอนนะครับผม นี่มีมาตรฐานอุตสาหกรรม แถมได้เอ่ยนี่นะครับทวินทอยลูกอมรสนมมีให้สะสม5แบบเนี่ยผมชอบตรงนี้ครับเวลาไปเซเว่นผมก็จะดูว่ามีของเล่นอะไรมีของแถมไหมนะครับนี่5แบบแบบที่1นี่ก็เป็นสงสัยจะเป็นประตูวิเศษมั้งอันนี้จะเป็น time machine นี่ก็เป็นโทรศัพท์สมมุติแล้วก็นี่เป็นผ้าคลุมกาลเวลานี่อันนี้ก็คือไออุโมงค์กันริเวอร์อะไรเงี้ยที่ว่าเดินเข้าไปตัวใหญ่ๆแล้วก็ออกมาก็เป็นตัวเล็กๆนี่ฮะนี่เห็นไหม มี5แบบให้สะสมนะครับก็เป็นคล้ายๆกับกระดาษคล้ายๆกับบ้านจาจานะครับผมนี่เป็นลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นกันนะครับ Doraemon ของแท้นะครับผมนี่นะฟูจิโกะนะครับฟูจิโกะนะครับนะฟูจิโกะนี่มีนี่โอเคนะครับ20 บาทนะฮะใครชอบ Doraemon ก็มาซื้อเล่นซื้อสะสมกันเลยครับแกะดูดีกว่า นะมีอะไรเอ่ย แถมยังไงแกะแป๊บ นี่ครับโอ้ได้เลยเอ่ยดูขนมก่อน ขนมสีสีนี่นะ อย่างมีอะไรนะครับผมก็เป็นลูกอมรสนมนะครับผมท่าทางจะอร่อยนะครับเล่นของเล่นกัน อะไรเนี่ย Time Machine นะครับผมนี่ได้ Time Machine โอ้โหนี่ย้อนกาลเวลาไป10 กว่าปีเอาของเล่นเก่าๆมาเล่นให้ดูโอ้โห สวยงามมากครับนะฮะ วิธีการประกอบก็เหมือนบ้านจาจานะครับผมนะฮะก็คือตามหมายเลขเลข1เลข2เลข3เลข4ประกอบด้วยอ่านตรงนี้นิดนึงครับ Time Machine ใช้สำหรับการเดินทางข้ามกาลเวลาหรือย้อนเวลาได้ไม่ว่าจะเดินทางไปโลกอนาคตหรือย้อนยุคไปในอดีตโอ้โห อยากจะมีสักเครื่องหนึ่งนะครับ Time Machine ผมก็อยากจะย้อนไปในอดีตซื้อของเล่นเยอะๆนะครับผม อ้าวโอ้โหมีปิ๊กกีตาร์มาให้ด้วยอ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นปิ๊กกีตาร์นะครับผมเป็นที่เจาะกระดาษนะครับผม เจาะรูนะครับเวลาเราแกะเล่นเราก็เอามาเจาะเจาะเจาะก่อนนะเจาะตามรูให้มันเป็นรูๆจะได้สอดง่ายๆนะครับผมนี่เดี๋ยวมาประกอบเล่นกันเลยดีกว่าขึ้น Time Machine ไปดีกว่า ปิ๊ง โอ้โห มาแบบรวดเร็วทันใจไหมล่ะครับ Time Machine โอ้โหนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะสวยไหมครับ เข้าท่าดีนะครับผม20 บาทก็ได้มี Time Machine เล่นแล้วครับนี่โอ้โห ใครสนใจนะครับท่านใดสนใจนะครับรีบไปหาซื้อเลยครับผมมี5แบบให้สะสมนี่ประกอบแล้วก็เป็นอย่างนี้ สวยดีครับ Time Machine ได้ละ Doraemon โอ้โหเล่นเพลินเลยครับผม กินขนมดีกว่า อยากจะรู้ว่าขนมเป็นแบบไหน เล่นเสร็จแล้วเราก็กินขนม เป็นขนมเม็ดนมทั่วๆไปครับ อร่อยดีครับ พอแล้วกินมากเดี๋ยวอ้วน ครับ เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจนะครับอันนี้ยังหาซื้อได้นะครับแต่ว่าตัวข้างหลังนี่ ยากนะครับไม่ต้องหาซื้อนะครับตั้ง10 กว่าปีแล้วครับผม มักจีนะครับ Doraemon ซื้อมาต่อซื้อมาเล่นซื้อมาสะสมได้เลยนะครับ สวยดี20 บาทกล่องละ20 บาทนะครับ ฮะ อร่อยดี นะคลิปนี้ก็ได้ดูแล้วนะครับผม ของเล่น เก่าๆแปลกๆนะครับ นะฮะ ขนมอร่อยอร่อยนะครับ Doraemon นะครับผม นี่สิทธิ์แท้ซื้อมาประกอบเล่นได้นะครับ ใครสนใจไปหาซื้อเซเว่นนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับผม ผมก็พยายามจะสรรหาของเล่นแปลกๆนะครับผมแล้วก็ ดีๆนะครับเอามารีวิวให้ชมให้ตามหาซื้อกันได้บ้างบางอย่างก็ตามหายากเพราะว่าผมซื้อเก็บไว้นานแล้วนะครับแต่ก็เป็นไอเดียในการที่ว่าให้เรารู้จักเก็บสะสมของนะครับผมเนี่ยอย่าง Doraemon นะซื้อสะสมไว้ครับเดี๋ยวต่อไปก็หายากนะครับแล้วก็หาเล่นไม่ได้นะครับผม ดังนั้นก็ ซื้อเก็บไว้นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านนะ ทุกท่านนะครับ <coughs> เม็ดนมติดคอครับผม <coughs> ขอโทษทีนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผม ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ